สวัสดีครับ พบกับช่องรักเหรียญกษาปณ์ไทย ช่องนี้รับซื้อขายเหรียญเก่าและเหรียญหมุนเวียน ในรัชกาลที่ เก้า รวมถึงเหรียญโบราณต่างๆ
ก่อนที่จะไปชมเนื้อหาในคลิปนี้ กรุณากดถูกใจและกดติดตาม ช่องรักเหรียญกษาปณ์ไทยกันด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเหรียญหมุนเวียนในรัชกาลที่ เก้า
ห้า ลำดับแรก
ในชนิดราคา สิบ บาท ซึ่งเป็นตัวติดหายากที่นักสะสมนิยมกัน จะมีพศใดบ้าง เชิญรับชมครับ นี่คือ ห้า อันดับแรกที่มานำเสนอในชนิดราคา สิบ บาท ซึ่งทางช่องจะประกาศรับซื้อชนิดราคา สิบ บาทนี้ตามพศนี้นะครับ คือพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับ ช่องทางการติดต่อจะขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนักสะสมและผู้ชมหานำมาขายกันได้นะครับ ในช่องนี้นะครับ ช่องรักเหรียญกษาปณ์ไทยครับ
ชมคลิปจบแล้ว กรุณากดถูกใจและกดติดตามให้กับช่องรักเหรียญกษาปณ์ไทยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ